สวัสดีค่ะยานาค่ะเอาวันนี้มาแกงหน่อไม้นะคะ กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดนี่เห็ดอะไรเอ่ยเห็ดโคนอืมห่อยอืมเอาจะเอาตะเกียบก่อนอืมเอาเขาเคเคตะเกียบอะไรอืมจิโปมพี่น้องอืมอืมแบบเนื้อไข่ดูผักอีกผักอีกจานนึงเลยนี่กับจิโปมอันนี้อันนี้ย่างนะเป็นนาย่างอืมกรอบอืมกินข้าวพี่น้องกินข้าวเลยอืมเผ็ดแกงหน่อไม้ใส่จิโปมน้ำยานางนัวนัวอืมหน่อไม้หวานเนี่ยอืมข้าวเหนียวคุยด้วยเนาะพยายามไปนึ่งข้าวเหนียวอืมอืมสดน้ำแซ่บอืมหน่อไม้ยาวเอาอืมจิโปมอันนี้ทอดนะอืมอันนี้แกงอืมแกงแกงด้วยทอดด้วยผักอืมผักนี่ลวกต่างหากเราไม่ได้แกงใส่นะอันนี้น่าจะเป็นผักน้ำเต้าอืม อืม พี่โปมอันนี้บ่ทันเอา อืม กินแกงหน่อไม้ก่อน แกงหน่อไม้แซ่บ เฮ้ยเผ็ด อืมกินผักก่อน อืม ผักอร่อยมากนะ ผักจะสด อืม เห็ดโคน อืม มีก้างปลาร้าด้วย ไม่ใช่ก้างปลาร้า ตีนอันนี้แหละตีนกระโปมเลยแหละ อืม คุณบ่บ่บ่จ๋าพี่น้องอืม เวลาหมดแล้ว ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ